ำบายดีพี่น้องสำบายดี FC สุขุสุคนเนาะสู่หมองสู่บอน พ้อกันคือเก่าครอบครัวพ่อดีแทคพี่น้อง มื้อนี้สวยเติบเลยพี่น้องหลังจาก รดน้ำ ต้นไม้เนาะรดน้ำต้นไม้แล้วก็ เอางัวออกผูก แล้วก็ มาขุดนานผักพี่น้อง ได้หกนานเลยพี่น้องเอ้ยกาเกียมสิปลูกแล้วแหละ แล้วก็สวยเติบแล้วก็ขึ้นมากินข้าวพี่น้อง
เขาเนี่ยนี่เต็มที่
ข้าวให้แมว ผู้สาวเฮ็ดกินไว้ท่า
สบายดีพี่น้อง
สองผัวเมียเด้อพี่น้องมื้อนี้ ลูกๆไปโรงเรียนและลูกสาวน่ะลูกชายบ่ทันได้มา ตามภาษาวัยรุ่นเนาะพี่น้องเนาะ
ใครเป็นวัยรุ่น
ลูกชายนี่ แพนด้าน้อยก็เกลือแล้วเนาะพี่น้องแมวก็เกลือแล้ว
มันก็มาแอวซะเฮ้ย อยากกินก้าง
แมวซะเลยนั่นน่ะ
แอวอยู่สั่นแหล้วแมวพี่น้องเอ้ย กินบ่กินก็แอวยัง มันก็ผมแข็งล่ะ
จืดแล้ว
จักชิมเบิ่ง
สำบายดีพี่น้อง ข้าวสองผัวเมียพี่น้องเอ้ย ลูกๆ ไปโรงเรียนลูกสาวกันนะ ป่นปลาทูพี่น้อง เมื่อคืนนี้ ลงคลิปป่นนั่นน่ะเนาะ
ปู
ป่นอีปูพี่น้อง ตอนเช้า ป่นทู
ตัวฮ้อน
หน่อไม้แล้วก่อเฮา ปลูกเองกับมือเลย
สิหยะเอาจืดแล้ว ต้มปลา เอาต้มเพลง
กินเย็นๆ
หากินได้อยู่ เดี๋ยวจะไปเติมน้ำอีก เฮ้ย เติมถ่าย
เอาผักหอมป้อม ผักชี
กินนำกันดี
ผักกาด ของหอมบัว บัวน้อยเอามีอยู่มาใส่น้ำ
ๆเหี่ยวไปบ่
แล้วก็ใช้ปลูกหมัก ถั่วหรือหมักแตง ปีหน้าค่อยปลูกนั่นนี่เนาะ
มักเล่นมักเขือ เบี้ยน มาว่าอย่างกระปุก มะเขือมันเนียน มันเป็น <coughs> นั่น ได้ยังสีขาว
เกี่ยวข้าวกับผู้แล้วผู้บ่แล้วพี่น้อง เพราะว่าผู้ใช้เขางั้น บ่ไปเบิ่งมันเฮ็ดนะฮะเนาะ
เฮ้ยเนาะ
เฮ็ดบดเนาะ น้ำหมอกลงเนาะ เขาเก็บไปกี่กันช่วงนี้เนาะ
จำไม่ได้
น้ำได้เหรอ
น้ำเพชรบดออกเหรอ
มันยามนี่นะ ยามมา
มันเป็นเครือครับ
เนี่ย งุ้มอยู่เนาะ
จะเป็นงุ่มเหมือนยังบ้านเอง กินได้แล้วมือคมห้าง
แม่งไปหาคุณ นี่กระสอบ นี่ทะเลาะมา มาลงไหวแล้วมาไปซะ
จูดอันนี้
จุดตะพูน มันติดบุ่ม จูห้างไปปุ๊ก
เขาจะเห็ดจะเป็นเอามาทุบ
บ่เห็นหรอกว่า ขึ้นตัวอย่างมาอยู่เอาคิดดู อืม
ไข่
ยอมนำมาจับ
หมดแล้วลูก อ๋อแซ่บแห้ง นับไหม แซลมอนเพิ่นนะคักแล้ว บ่มีแนวกินนะบ่ยอมกินแล้วนั่งกำซึม เงินอีทองนะเว้ย มีแนวกินเขาก็กินบ่มีเขาก็กิน เขาบ่ได้ยากคือเพิ่น อีทองก็บ่อยู่แล้ว เปลี่ยนกันไปกันมาอยู่ น่า
เซอเซอเซอ อิ่มแล้วพี่น้อง
เซอ
เก็บภาพไว้เพียงส่ำนี้พี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพ่อดีแทคกันเด้อพี่น้อง ช่องเจสายแดก ขอบพระคุณในการรับชมเนาะ พ้อกันคลิปหน้า สบายดี